ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาเราขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระเจ้าที่หนุนใจคนของพระเจ้าเกี่ยวกับการอดอาหารอธิษฐานหนึ่งในนั้นก็คือการที่เราได้เต็มใจในการที่จะจ่ายราคามากขึ้นในฝ่ายจิตวิญญาณเพื่อให้ได้รับพระพรที่มาจากพระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับแบบอย่างของกษัตริย์ดาวิดในการที่เต็มใจในการที่จะซื้อที่ดินเต็มราคาเพื่อที่จะนำที่ตรงนั้นเนี่ยมาถวายเป็นเครื่องบูชาให้กับพระเจ้าขอให้แบบอย่างตรงนี้จะเกิดขึ้นกับวิญญาณจิตของบรรดาประชากรของพระเจ้าเมื่อเราอยากจะได้พิเศษเราจำเป็นที่จะต้องจ่ายราคาเป็นพิเศษให้กับพระเจ้าเช่นเดียวกันหลายครั้งความมุ่งมั่นของเราการสละเวลาของเราการอุทิศตัวของเราการอุทิศเสียงของเราการอุทิศจิตวิญญาณของเราทั้งเพื่อส่วนรวมทั้งเพื่อคริสตจักรทั้งเพื่อคนในครอบครัวสิ่งเหล่านั้นจะไม่มีวันสูญเปล่าไปเลยเพราะว่าเป็นสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงบันทึกเอาไว้ทั้งหมดและขอให้ทุกการจ่ายราคาของเราที่มาจากความสมัครใจของเราจะทำให้พระเจ้าเห็นในสิ่งเหล่านั้นและพระเจ้าเองจะขยายขอบเขตคำตอบของเราเมื่อเราทำพิเศษเราจะได้รับสิ่งพิเศษที่มาจากพระเจ้าขอให้บรรดาคนของพระเจ้าที่กำลังจ่ายราคาอยู่ในช่วงเวลานี้ให้อดทนให้มุ่งมั่นแล้วก็ให้เขารู้ว่าเขากำลังทำในสิ่งที่ดีกำลังทำในสิ่งที่ถูกต้องและพระพรใหญ่ที่มาจากพระเจ้ากำลังเดินทางมาถึงชีวิตของเขาด้วย